เอ้ามี Y เข้าต่อ แล้วไหล A อีกครับ อุ้ยตัวแพง อุ้ยไหลสวยจัด แล้ว Y เข้าต่อรัวๆครับ โอ้ย Y เข้ารัวๆเลยคุณผู้ชม สวยครับ แล้ว Y เข้าสวยไหลปืนต่อ หูตัวแพงด้วย แล้วไหลต่ออีก ไหลอยู่ครับ แล้วยังไหลอีก โอ้โห แตกสวย ถ้าคิวลงเอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Wild Bounty Showdown นะครับคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย พี จี Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มา ทุนหนึ่งร้อย ทุนน้อยอีกแล้ว ค่ายนี้ไม่ต้องห่วงครับ แจกแน่นอน เบ็ดหนึ่งบาทแล้วกัน ไปครับ โห scatter สองตัว เอ้า มี Y เข้าต่อ แล้วไหล A อีกครับ อุ้ย ตัวแพง อุ้ย ไหลสวยจัด แล้ว Y เข้าต่อรัวๆครับ โอ้ย Y เข้ารัวๆเลยคุณผู้ชม สามร้อยสี่สิบแปดบาท นี่เพิ่งเริ่มนะฮะ อุ้ย สวยครับ ไม่ต้องซื้อฮะ แต่มันเป็นเบ็ดหนึ่งบาทเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องเสียเงินซื้อ อื้อหือ สวย แล้วมี Y เออ ไหลไปดิ คูณสามสิบสอง แล้วลุ้นฟรีในฟรีครับ ไม่เข้า ฮ่าย คูณแปด แล้วไหลต่อคูณสิบหกครับ มี Y แต่ไม่เข้าคุณผู้ชม ห้าสิบสองบาท โอเค ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับ เบ็ดหนึ่งบาทแล้วเนาะ โอ้แล้วลุ้นอีกแล้ว มา โอ้โห เออ ฟรีในฟรีครับคุณผู้ชม ฟรีในฟรีมีอยู่จริงครับ บวกมาอีกสิบ อืม ช็อตนี้สวยครับ ยาวๆเลยฮะ ไม่น่าแบบ น่าจะเพิ่มเบ็ดเนาะเมื่อกี้นะ เสียดาย รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้งี้ครับ เฮ้ย ไม่แตกเลยเหรอ เออ มาดิ แล้ว A ต่อ ช็อตนี้มี Y ครับ ไหลต่อเลย มาดิ อื้อหือ ขาดไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ ยี่สิบเก้าบาท ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยมันก็เป็นฟรีเกมที่เราไม่ต้องไม่ได้ซื้อมานะ ถ้าซื้อนี่มันยังเคืองหน่อย มูลไหล K ต่อช็อตนี้ สวยครับ ไหลปะ สี่สิบบาท ไหลต่อไปดิ โอ้เป็ด เบ็ดหนึ่งบาทเล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ เนี่ย ร้อยห้าสิบกว่าบาท ถ้าเป็นเบ็ดหนึ่งบาท มันก็โอเคนะ ไม่น่าเกลียดครับ ร้อยห้าสิบแปด ไม่น่าเกลียดอะเบ็ดหนึ่งบาท เล่นได้ร้อยกว่า มาครับ เราเพิ่มเบ็ดกัน อืม มา ไหลมา สวย โอ้ สวยครับ แล้ววายเข้าสวยไหลปืนต่อ หูตัวแพงด้วย แล้วไหลต่ออีก ไหลอยู่ครับ แล้วยังไหลอีก โอ้โห แตกสวย ถ้าคิวลงหน้าอีกก็ไหลอีก คิวลงหน้าอีกก็ไหลอีกเมื่อกี้ ช็อตนี้เก้าร้อย หลอมๆแล้วอ่ะคุณผู้ชม จริง เนี่ย โอ้โห พันกว่าแล้วอ่ะ อ่ะผมอีกสัก ขออีกสักนิดนึงแล้วกัน เผื่อถึงสองพันนะ แต่ผมว่าถึงแล้วแหละรอบเนี้ย โอ้โห ดูดูวายไหลรัวๆครับ โอ้โห ตัวแพง โอเค จบนี่คือแบบ ทุกอย่างจบแล้ว โอ้โห เมื่อกี้คูณหกสิบสี่แล้ว ไปถึงคูณหกสิบสี่อ่ะคุณผู้ชม เท่าไหร่ครับ ช็อตนี้หนึ่งพัน โอ้โห วันนี้ไม่ต้องซื้อฟรีเกมเล่นเลยเนี่ย เอาเรื่องจัดดูเลย เบ็ดห้าบาท แตกมาพันกว่า ของแท้ครับ เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ